สวัสดีครับผมปุ๊กนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวเขากระโจมที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ไปกับเวฟ 110i คันนี้ สภาพรถคันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะครับ ผมเปลี่ยนแค่สเตอร์หลังเป็น 1434 นะ ของเดิมมัน 1437 ก็ขึ้นเขาสบายๆครับ แต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ 1434 ให้มันวิ่งทางไกลได้ดีขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะขึ้นเขาไหวไหมนะครับ <laughs> สำหรับเวฟคันนี้นะ เขากระโจมด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ไป กูเลย นี่ น่าจะแยกนี้แหละที่ผมหลงอะ นี่ และตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงเขากระโจมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในซุ้มนี่นะครับ เขียนว่าจุดกลับใจนะ <laughs> ซึ่งบอกเลยว่าผมจะไม่กลับใจเลยนะครับ จะบอกว่าผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ว่ามาแล้วฝนมันตกตามที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้ มันจะสามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้หรือเปล่าแต่ว่าผมอะเตรียมใจไว้แล้วแหละว่ายังไงมันน่าจะ ขึ้นไม่ถึงอะเพราะว่ามันลื่น มันเป็นดินหนังหมูนะครับที่เขากระโจมจังหวัดราชบุรีนะครับ มันค่อนข้างลื่นเพราะว่าผมเคยมาแล้วนะครับตอนนั้นอะมันแห้งมันก็เลยขึ้นไปได้ แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้เนาะไป ลุยกันเลยครับ
นี่บิดปุ่มแล้วนะครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น เนินมันชันมากจริงๆครับทุกคน ไปลุยกันต่อ เขาเอาวิบากมา เราเอาเวฟมา เนินแค่นี้เด็กๆครับ แต่โคตรเหนื่อยเลยวิ่งไปวิ่งมา ทางขวามือเนี่ยทางมันธรรมดาครับเดี๋ยวเราจะไปที่เนิน800เนินพันข้างหน้านู่น นี่เขากระโจมเนินพันไปลุย ตอนนี้เราถึงเนิน800แล้วครับ
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
คิดงั้นเหรอ
มั่นใจเลยนะ
งั้นขับไอ้กระป๋อง
ตัดเลย
ติด ดูสภาพ พักเหนื่อยก่อนเฮ้ย <laughs> โอ้โห ทางโคตรชันเลย ไปต่อ นี่ฮะมันไปได้แต่ว่า เราเล่นนะติดเล่นนี่ไง เห็นไหม ไปได้ เราก็ติดเล่น นี่ละ เราจะขึ้นไปลายโน้น ไป สุดยอดจริงๆเขากระโจม สภาพรถก็อย่างที่เห็นเนี่ย ไม่ไหวครับ ยอมแพ้ โอ้ แค่เดินขึ้นอย่างยากเลย เนี่ย ฝนตกๆงี้นะครับ เราต้องไปขึ้นอีกทางหนึ่ง สุดยอดจริงๆเขากระโจม มันลื่นมากครับ ต้องระวัง
เปล่าครับ ขึ้นไปชมวิวแล้วก็ลงครับ <laughs> ท้าทายดีครับหน้าฝน
สู้ๆค่ะอีกนิดเดียว
ครับ ลื่นครับลื่นครับ
โอเค ได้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  ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องแต่มันขึ้นยากมากเลยนะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์อะ
ใช่ครับ ผมจะลงแล้วครับ
ขึ้นหรือลงคะเนี่ย
ลงครับ หมดแรงแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยอะ เขาลงกันทางไหนกันคะเนี่ย
มันจะมีทางนึงครับ ไปง่าย
อ๋อนู่นโถ ไปไม่ได้แล้วอะ พี่เขาลงยังไงอะ
ๆเอามอไซค์ไปก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยค่ะสู้ๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เราจะ ถอยหลังลงกันนะเพื่อนๆ เราไปต่อไม่ไหวแล้ว เรามาไกลได้แค่นี้ครับ เอาละ ผมจะถอยหลังลง โดยที่มือเนี่ย เลี้ยงคันเร่งไว้ตลอดเวลานะครับ รถมันจะลงร่องไหนก็ปล่อยให้มันลงไปนะครับอย่าไปฝืน เดี๋ยวค่อยแวะน้ำตกผาแดง โอ้ วิวตรงนี้ก็ไม่เลวนะครับ ไปต่อ เอ้ย ขวางอย่างเงี้ย เสร็จเลย ต้องทำได้ดิวะ ไปต่อ เออ นั่นแหละ โอ้โห เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ลื่นอีก เออ เออ โอ้ ตรงนี้สวยมากเลยครับ โอ้ยเหมือนขึ้นมาบนสวรรค์เลยครับ ดูหมอก มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย แล้วเรามาถึงเกือบยอด ดูลมนี่ครับ ขึ้นไม่ได้ครับจอดตายคาเนินเลย <laughs> ต้องมาอีกทางหนึ่ง แล้วพี่ๆไม่ขึ้นกันเหรอครับ โอ้โหถ้าพี่ไปไม่ได้แล้วผมจะรอดไหม ลองดูลองดู อย่าให้เสียแรงส่งพอ คุมคันเร่งดีๆไอ้หนู สู้เว้ย ไอ้หนู ไอ้เวฟมึง ไป ไป ไปดิ อย่างนั้นแหละไอ้หนู ต้องอย่างนั้นดิลูกพ่อไป เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ ถึงแล้วเว้ย วู้ วู้ เย้
และในที่สุดนะครับก็มาถึง จุดชมวิวนะ ดูสภาพ โอ้โหแรปเตอร์ขึ้นมาได้นะ บรรยากาศโคตรดีเลย นี่ครับ จุดชมวิวเนิน900โอ้โห ขึ้นยากไหมครับพี่ ไม่ยากนะรถวิบากนะโอ้โหมอไซค์แทบตายเลย สวยมากเลยครับ อากาศก็สดชื่นมากๆ และตอนนี้นะครับผมก็มา วันนี้นะครับผมคิดว่า ผมทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ นี่ครับ ผมติดอยู่ตรงเนินพัน มันเป็นเนิน สูงขึ้นไปอย่างนี้เลย เนี่ยครับผมพยายามปั่นแล้ว เนี่ย ถ้าปั่นมากไปกว่านี้ผมไม่เหลือดอกยางกลับบ้านแน่นอนครับ ผม มาได้ไกลแค่นี้ครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ถึงนะ ติดอยู่ตรงเนินพันนะ ปั่นแบบสุดๆเลย นี่รถพี่ๆเขาก็แบบออฟโรดมานะเราบ้าเอาเวฟมา <laughs> ดูสภาพนะครับ สภาพรถ นี่สภาพคน อย่างนี้เลย โอ้โหเละมาก ฝนตกไง อยากจะมาหน้าฝนก็ได้มาสมใจแล้ว นี่ครับ ดูรถพี่ๆเขาก็ นะ มันก็มาได้นะเนี่ย แต่แม่งโคตรบ้าเลย <coughs> ดู ลมแรงมากเลยครับเนี่ย ดูพี่ๆเขากางเต็นท์กันข้างบนนี่ ถามว่าน่านอนไหมมันก็น่านอนอะแต่ว่าแบบ เรามาแล้วเราก็กลับไง สุดชายแดนตะวันตกโอเค ตอนนี้นะผมกำลังจะเดินไปที่ลานชมวิวนะซึ่งผมบอกเลยว่ามองไม่เห็นอะไรแน่นอนดูจากตรงนี้ก็ได้ ลมแรงมากครับ กระโจมสุดเขตประเทศไทย บนเนี้ยก็จะมีลานจอดฮอ เนี่ย เรารักที่เขากระโจม นี่ครับ ลานชมวิวซึ่ง มองไม่เห็นอะไรเลย บอกแล้ว มาหน้าฝนอย่างนี้ครับ มันได้แต่ความมัน สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เหนื่อยมากเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะไปเจอกันที่นครนายกนะครับ กดติดตามกันไว้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเค เหนื่อยมากเลย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย